ชายาริมทาง บทที่ห้าสิบ เสด็จอาสี่ ดูเหมือนท่านจะรักนางมาก หลังจากอาหารมื้อเที่ยง จักรพรรดิและหยินเยี่ยก็เดินสนทนากันตามประสาอาหลาน เป็นเช่นนั้นจริงๆพะยะค่ะ ท่านอ๋องหนุ่มยอมรับ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น จักรพรรดิหนุ่มพยายามคิดหาเหตุผล เหตุใดเสด็จอาสี่ถึงได้รักนางนัก ทั้งๆที่นางก็ไม่ได้มีอะไรที่เหมาะสมกับเสด็จอาสี่แม้แต่น้อย นางทั้งต่ำต้อยและเป็นที่น่าอับอาย หากมีใครรู้พื้นเพของนาง หรือว่าเพราะนางต่ำต้อย เสด็จอาสี่จึงรักนางได้ด้วยความจริงใจ หรือว่าแท้จริงแล้ว เสด็จอาสี่ก็ไม่ได้มีความจริงใจให้แก่นาง แต่ทำไปเพราะเป็นหน้าที่ของสามี ไม่ว่าเหตุผลใด พระองค์ก็อยากจะรู้อยู่ดี กระหม่อมไม่เคยมองใครที่ฐานะหรือชื่อแซ่ กระหม่อมดูที่การกระทำเท่านั้นพะยะค่ะ หยินเยี่ยพูด ใบหน้ามีรอยยิ้มประดับอยู่เล็กน้อย นางในวันแรกนั้น กระหม่อมยังจำได้ดี เป็นเพียงหญิงสาวที่น่าสงสารคนหนึ่งเท่านั้น นางที่เข้าร่วมพิธีแต่งงานกับกระหม่อม โดยที่ไม่ได้เต็มใจ ทั้งยังไม่อาจขัดขืน หรือทำสิ่งใดได้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องหลอกลวง แต่กระหม่อมก็โทษนางไม่ลงจริงๆพะยะค่ะ แล้วเหตุใดถึงไม่หย่ากับนางเสีย หย่ากับนางแล้วจะได้ประโยชน์อันใด นางน่าสงสารเสียขนาดนั้น หากถูกส่งตัวกลับไป ก็มีแต่จะถูกรังแกเท่านั้นพะยะค่ะ บางทีฮวาเฉินอาจจะพูดถูก เรื่องที่ว่าหากเขาเห็นใครที่ลำบาก ก็จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นกระหม่อมจึงรับนางไว้ใต้ปีก เป็นไม้ใหญ่ให้นางได้หลบพัก แม้ตอนแรกๆ นางจะดูเหมือนไม่เต็มใจ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปแล้ว นางมิได้เป็นเพียงหญิงสาวที่หน้าตางดงามเท่านั้น นางยังมีจิตใจที่งดงามมากอีกด้วย กระหม่อมรู้สึกเหมือนจู่ๆก็ได้เพชรเม็ดงามมาไว้ในมือพะยะค่ะ จักรพรรดิหนุ่มทอดพระเนตรอีกฝ่าย แล้วก็ไม่ได้ตัดสิ่งใดต่อ พระองค์ไม่เคยมองใครที่เนื้อใน คนที่อยู่สูงเช่นพระองค์ไม่มีเวลามากพอที่จะทอดพระเนตรใครให้กระจ่าง ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเต็มไปด้วยคำว่าผลประโยชน์ แม้กระทั่งคนที่นอนร่วมเตียงก็ยังเชื่อใจไม่ได้ จิตใจที่งดงามอย่างนั้นหรือ ท่านเชื่อใจนางขนาดนั้นเชียวหรือ ท่านไม่คิดหรือว่าท่าทางของนางในตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องหลอกลวงก็ได้ กระหม่อมอาจจะตาบอดจนมองนางไม่ลึกพอ แต่ก็ขอให้กระหม่อมได้มองนางต่อไป และกระหม่อมก็อยากให้ฝ่าบาทได้ทอดพระเนตรนางให้นานขึ้น แล้วฝ่าบาทก็จะได้เห็นว่าแท้จริงแล้วนางไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากหญิงสาวคนอื่นที่ฝ่าบาทคิดว่าเหมาะสมกับกระหม่อมแม้แต่น้อยเลย ขอโอกาสให้นางสักครั้งเถอะพะยะค่ะ เราก็กำลังให้โอกาสนางอยู่ มิใช่หรือ จักรพรรดิหนุ่มหัวเราะในลำคอ เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งแล้วพะยะค่ะ หยินเยี่ยประสานมือก้มศีรษะลงเพื่อแสดงความขอบคุณ แล้วทางด้านนายกองหลี่เป็นอย่างไรบ้าง ที่จริงแล้วในงานเลี้ยงเมื่อวันก่อน เราว่าจะพระราชทานสมรสให้แก่นายกองหลี่กับบุตรสาวอีกคนของฮั่วเสียนคัง แต่หลี่ฮูหยินกับเสด็จอาหญิงสี่กลับมาพูดกับเราว่าอยากจะขอให้เปลี่ยนเป็นชาวจีกับคุณหนูหลี่แทน จักรพรรดิทรงดำริอยู่พักหนึ่งจึงตรัสถึงเรื่องในงานเลี้ยงเมื่อวันก่อน หลี่ฮูหยินกล่าวว่านางไม่แน่ใจว่าฮั่วเหมยเหยาจะเหมาะสมกับนายกองหลี่จริงๆ เหตุใดถึงมีแต่คนไม่ต้องการนางกันนะ เราชักจะสงสัยเสียแล้ว หยินเยี่ยทำเพียงพยักหน้า ที่จริงเขาไม่แปลกใจสักนิด ก็พระชายาของเขาดีกว่านางตั้งมาก โชคดีจริงๆ ที่คนที่เขาได้แต่งงานด้วย คือฮวาเฉิน ไม่ใช่อีกคน หากพระราชโองการระหว่างนายกองหลี่กับฮั่วเหมยเหยาเกิดขึ้นจริงๆ เขาคงเห็นใจอีกฝ่ายไม่ใช่น้อย พักนี้ท่านยิ้มบ่อยนะ จักรพรรดิหนุ่มตั้งข้อสังเกต จากความทรงจำของพระองค์ ฝ่ายนั้นไม่ค่อยจะยิ้มสักเท่าไหร่นัก ไม่สิ ไม่ยิ้มเลย พระองค์ไม่ได้เห็นรอยยิ้มของเสด็จอาสีมานานแล้ว เหมือนจะเพิ่งมาเห็นในระยะหลัง หลังจากที่เสด็จอาสีแต่งงานแล้ว พระองค์ถึงเพิ่งจะสังเกตเห็น แม้จะแปลกใจ แต่ก็มิได้แสดงท่าทางอะไรออกมา กระหม่อมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันพะยะค่ะ หยินเยี่ยหัวเราะออกมาเบาๆ ฝ่าบาท กระหม่อมมีประชุมเรื่องพื้นที่แห้งแล้งในตอนบ่ายพะยะค่ะ ไปเถอะ จักรพรรดิหนุ่มพยักพระพักตร์อนุญาต ชักจะอิจฉาเสด็จอาสี่เสียแล้วสิ พี่หญิงใหญ่ ครั้งหน้าพบกันใหม่นะเจ้าคะ ฮาวาเฉินยิ้มแย้มให้อีกฝ่าย หลังมื้ออาหารเที่ยง นางยังได้เดินหมาก เล่นกับองค์รัชทายาทอีกสองสามกระดาน ปรากฏว่าเขาเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับนางทีเดียว ทางฝั่งของเด็กชายผู้สูงศักดิ์ก็คิดเช่นเดียวกัน เขาถึงขั้นต้องขอร้องให้ราชครูยกเลิกการเรียนคัดอักษรช่วงบ่าย เนื่องจากต้องการจะเดินหมากต่ออีกสักกระดานอีกด้วย ครั้งหน้ามาก็ขอให้เจ้ามา เพราะอยากมาหาข้าก็แล้วกัน ไม่ใช่เพียงเพื่อถามคำถาม อุ๋ยเหลียงพูดเสียงเหนื่อยๆ ฮาวาเฉินรู้สึกหน้าชาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก พี่หญิงใหญ่ ครั้งหน้าข้าจะไม่ทำเช่นนี้อีก ข้า ข้า หญิงสาวพูดตะกุกตะกัก แม้นางจะมาหาอีกฝ่าย เพราะต้องการจะปรึกษาจริงๆ ก็ตามแต่ ก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีกับนางเช่นนั้น น้องฮาวาเฉิน อย่าได้กังวลไปเลย พี่หญิงใหญ่ เพียงแค่รู้สึกไม่อยากให้พวกเรากลับก็เท่านั้น หวีหลงจับไหล่ของหญิงสาว พลางปลอบใจ จริงหรือไม่เจ้าคะพี่หญิงใหญ่ พวกเจ้าไม่เข้าใจหรอก ข้าอยู่ในพระราชวังแห่งนี้ แม้จะยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่อาจไว้ใจใครได้ มันช่างเดียวดายยิ่งนัก อุ๋ยเหลียงแสดงความเหนื่อยล้าออกมาทางสีหน้า ข้าไม่ได้ว่าเจ้าหรอกฮาวาเฉิน แค่ล้อเล่นเท่านั้น อย่าได้คิดมากเลย พี่หญิงใหญ่ ข้าจะหาเวลามาหาท่านบ่อยๆนะเจ้าคะ ฮาวาเฉินยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกปวดใจแทนอีกฝ่าย ตอนที่นางอยู่คนเดียวที่จวนเก่าก็เช่นกัน ยิ่งเป็นที่ที่ไม่มีใครให้ไว้ใจก็ยิ่งโดดเดี่ยว ฮาวาเฉิน ข้ามิได้ลำบากใจมากมายหรอก ขอบใจในความหวังดีของเจ้า เจ้าช่างน่ารักเสียจริง วันใดหยินเยี่ยไม่ต้องการ เจ้าก็มาอยู่กับข้าได้หรือไม่ อุ๋ยเหลียงจับมือของฮาวาเฉิน แล้วตบที่หลังมือของหญิงสาวเบาๆ คราวหน้า ถ้าเจ้ามาหาแล้วอากาศดี ข้าจะพาไปเดินเล่นในวังหลังดีหรือไม่ วังหลังเป็นเช่นไรหรือเจ้าคะ ก็เป็นที่ที่เต็มไปด้วยงูพิษที่ผลัดกันพ่นพิษใส่อีกตัว ไม่ ไม่ไปดีกว่าเจ้าค่ะ ฮาวาเฉินส่ายหน้า จะงูจริงๆ หรือเป็นแค่คำเปรียบเปรย นางก็ไม่ชอบทั้งนั้น ที่น่าสงสารก็มาก พี่หญิงใหญ่ ก็อย่าได้ทำให้นางเข้าใจอะไรผิดๆเลย หวีหลงส่ายหน้า หยินเยี่ยมานั่นแล้ว เกิดเขาเห็นฮาวาเฉินกังวลใจ จะไม่ยอมปล่อยให้นางมาเยี่ยมท่านอีกนะ แย่แล้วแย่แล้ว ฮวาเฉิน ยิ้มกว้างๆเร็วเข้า อุ๋ยเหลียงคิดดูแล้ว เห็นจะเป็นเช่นนั้นจริง แล้วข้าจะหาหนังสือลามก แบบชนิดที่ว่าหาอ่านที่ไหนไม่ได้ มาเตรียมไว้ให้เจ้า นางกระซิบ ข้าไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากอ่านหนังสือแบบนั้นนะเจ้าคะ ฮวาเฉินหน้าแดงก่ำ เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว ไม่ต้องอายไปหรอก หญิงสาวก็เช่นนี้แหละ เจ้ายังดี สามีมีเจ้าคนเดียว ถ้าเจ้าได้เข้าไปในวังหลัง มีเยอะกว่าที่ในหนังสือพวกนั้น เขียนเอาไว้อีกเยอะ ไหนจะแท่ง พี่หญิงใหญ่ อุยหลงส่งเสียงเรียก พี่สาวของนางพูดตรงเกินไปแล้ว เก็บคำพูดหน่อยเจ้าค่ะ <coughs> ที่ข้าพูดออกไปตั้งมากมาย เจ้าก็อย่าได้ใส่ใจเลยนะ เผลอตัวไป อุยเหลียงยิ้มแป้น สายตาของนางเป็นประกาย คาดเดาไม่ได้ว่าที่พูดมาตั้งแต่ต้นนั้น หลุดปากจริง หรือพูดออกมาด้วยความตั้งใจกันแน่ เจ้าค่ะ ฮวาเฉินพยักหน้า ใบหน้าของหญิงสาวยังรู้สึกร้อนอยู่เลย ฮวาเฉิน เป็นอะไรหรือไม่ เมื่อหญิงเย่เดินมาใกล้ เห็นฮวาเฉินหน้าแดงก็เป็นห่วง วันนี้อากาศร้อนมาก จึงกลัวว่านางจะไม่สบายได้ นางไม่เป็นอะไรหรอกน่า เจ้าก็เป็นห่วงนางมากเกินไป อุ๋ยเหลียงถอนหายใจ ให้แก่ท่าทางของน้องชาย พวกเจ้ากลับกันไปเถอะ ข้าจะกลับไปพักแล้ว นางโบกมือไล่ คู่ของน้องชายและน้องสาว ก่อนจะหันหลัง เดินกลับเข้าไปในตำหนักส่วนตัว ฮวาเฉินมองตามแผ่นหลังของอีกฝ่าย แล้วก็รู้สึกถึงความอ้างว้างที่แผ่ซ่านออกมา วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ได้ยินว่าเจ้าเดินหมากกับองค์รัชทายาทหลายกระดานเลย หญิงเยี่ยเล่นปอยผมของฮวาเฉิน วันนี้ได้กินอาหารพร้อมกับนางตั้งสามมื้อ ทั้งยังได้ขนมหวานกลับมาที่จวนอีกมาก สุดท้ายก็เหลือเยอะ เสียจนต้องแจกให้สาวใช้ไป แล้วสิ่งนี้ก็เป็นความคิดของนางเสียด้วย นางได้ใจบรรดาสาวใช้ในจวนไปเต็มๆ ใช่แล้ว ดูเหมือนฝีมือข้าจะพอๆกับองค์รัชทายาทเลยทีเดียว ยังจะมาดีใจอีก องค์รัชทายาทอายุเพียงห้าขวบเท่านั้น เขารู้สึกหมั่นไส้กับท่าทีพึงพอใจไปเสียทุกเรื่องของนางจริงๆ ข้าง่วงแล้ว ฮวาเฉินพลิกตัวไปกอดสามี อยากจะให้พรุ่งนี้มาถึงไวๆ นางจะได้ไปเจอคนอื่นๆ อย่างนั้นมาทำอะไรบางอย่างก่อนนอนดีหรือไม่ หยินเยี่ยใช้ปอยผมในมือปัดไปที่หูของนาง ฮวาเฉินหัวเราะด้วยความจักจี้ ขยับกายไปมา แล้วก็ถามเขากลับด้วยท่าทีไขสือ ทำอะไรหรือ ท่าทางไม่รู้ไม่ชี้ของนางทำให้เขาอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ เขาปล่อยให้นางนอนทับตัวเองอยู่เช่นนั้น พร้อมกับลูบคลำร่างกายนางไปด้วย อืม ฮาวาเฉินส่งเสียงในลำคอออกมาด้วยความพอใจ สบายตัวเหลือเกิน แล้วก็ร้อน รู้สึกร้อนจัง ท่านหญิงเยี่ย มีอะไรหรือ เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้าง ฮาวาเฉินเม้มปาก เขายิ้มให้นาง ก่อนใช้นิ้วแตะที่ริมฝีปากของหญิงสาว เพื่อบอกให้นางหยุดทำ เหตุใด ทำไมเขาถึงไม่ทำอะไร นางจ้องมองสามีที่มีท่าทีสบายๆ ไม่เดือดร้อน ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาอยากทำก็คือเรื่องนี้หรอกหรือ เขารออะไรอยู่ นางกำลังจะทนไม่ไหวแล้ว หน้าหยินเยี่ยประดับด้วยรอยยิ้ม มาใกล้ๆหน่อยสิ เขายื่นริมฝีปากออกมาเล็กน้อย อืม ฮาวาเฉินขยับตัวเข้าไปใกล้กับสามี ริมฝีปากของคนทั้งคู่สัมผัสกันแนบสนิท เวลาผ่านไปเนิ่นนานกว่าที่คนทั้งคู่จะผ่าออกจากกัน หลังจากนั้นอุณหภูมิในห้องก็สูงขึ้นเหมือนกับทุกๆคืนที่ผ่านมา อย่าเชื่อใจใคร อย่ารับปากใคร อย่ายิ้มให้ใครพร่ำเพรื่อ ทำได้หรือไม่ ทำได้ ฮาวาเฉินรับปาก ข้าทำได้จริงๆนะ หญิงสาวย้ำคำ เมื่อเห็นหน้าไม่เชื่อถือของสามี จริงหรือ หยินเยี่ยเปลี่ยนเป็นยิ้มให้นางแทน นางยิ้มกว้างตอบกลับมาอย่างง่ายดาย ลู่เหริน เซียงเซียว ดูแลนางให้ดี เขาเก็บรอยยิ้มของตัวเอง แล้วสั่งการสาวใช้ เพคะท่านอ๋อง สองสาวใช้รับปากอย่างแข็งขัน ท่านหยินเยี่ย เพราะเป็นท่านหรอกนะ ข้าถึงยิ้มให้ ฮาวาเฉินดึงแขนเสื้อของสามีไว้ ทั้งยังพยายามแก้ตัวอีกด้วย อืม ต้องกลับมากินอาหารเย็นที่จวนเล่า ข้าเข้าใจแล้ว หญิงสาวรับปาก ก่อนจะปล่อยให้สามีขึ้นรถม้าไปทำงาน เมื่อรถม้าของเขาเคลื่อนออกนอกจวนไป ก็เป็นรถม้าอีกคันมาหยุดที่ด้านข้าง พวกเราก็ไปกันเถอะ ฮาวาเฉินพยักหน้าให้คนทั้งสอง แล้วปีนขึ้นรถม้า เมื่อคนทั้งหมดนั่งเรียบร้อย รถม้าก็เคลื่อนตัวออกจากจวนอ๋องไป ใช้เวลาไม่นาน รถม้าของฮวาเฉินก็มาถึงจวนของเจ้ากรมยุติธรรม เนื่องด้วยอยู่ที่ใจกลางเมือง เสียงจอแจด้านนอกของจวนจึงดึงดูดความสนใจของหญิงสาวได้เป็นอย่างดี น้องฮวาเฉินกำลังรออยู่เลยเชียว อุ๋ยหลินออกมาต้อนรับน้องสะใภ้ถึงหน้าเรือน เมื่อวานสามีบอกนางว่าฮวาเฉินจะมาช่วยนางเตรียมการเรื่องงานแต่งงานของชาวจี ดีเหลือเกิน ตอนนี้นางยุ่งเสียจนแทบจะไม่ได้พักหายใจ มีคนมาช่วยอีกแรงก็ลดงานของนางไปได้อีกอย่าง พี่อุ๋ยหลินเป็นอย่างไรบ้าง สบายดี แต่ยุ่งไปหน่อย เข้าไปด้านในกันเถอะ อุ๋ยหลินเชิญชวน พลางดึงแขนของหญิงสาวให้หลบคนที่กำลังขนของเข้ามา เครื่องเรือนนำไปไว้ที่เรือนทางขวา ผ้าแดงไปที่ห้องโถง แม่สื่อยังไม่มาอีกหรือ นางสั่งการเสียงดัง ยังขอรับยังขอรับ ฮูหยินรอสักครู่ บ่าวชายคุมงานรีบตอบด้วยความเร่งรีบ จัดงานแต่งภายในหกวัน ช่างเร่งรีบเสียเหลือเกิน อุ๋ยหลินส่ายหน้า ยินดีกับชาวจีด้วย ฮวาเฉินยิ้มแย้ม นั่นสิ นั่นสิ จะได้มีฮูหยินเป็นตัวเป็นตนเสียที อีกฝ่ายพยักหน้าให้ ไปที่ห้องโถงกันเถอะ คนอื่นๆ รออยู่นานแล้ว หญิงสาวเดินคู่กันไปกับอุ๋ยหลิน สองสาวใช้ที่ตามมาด้วยก็เดินตามอยู่ด้านหลัง ทุกคน น้องสาวคนนี้อย่างไร น้องสะใภ้คนใหม่ของข้า เมื่อเดินมาถึงห้องโถง ก็มีสตรีวัยสามสิบกว่าๆ เกือบสี่สิบ อีกสามสี่คน นั่งพูดคุยกันอยู่ อุ๋ยหลินแนะนำฮวาเฉินเสียงดัง ยินดีที่ได้รู้จักเพคะพระชายา ทุกๆคนกล่าวตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ยินดีที่ได้รู้จักพวกท่านทุกคน ฮวาเฉินยิ้มแย้มตอบกลับ ดีดี พวกเจ้า อยู่คุยเป็นเพื่อนนางไปก่อน ข้ามีเรื่องต้องไปจัดการอีก น้องฮวาเฉิน นั่งรอสักครู่ เดี๋ยวข้ามา ได้ ฮวาเฉินพยักหน้าให้อุ๋ยหลิน เมื่อนางนั่งลง ก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมา ฮวาเฉินเงยหน้าขึ้นมองคนรอบๆ พระชายา อายุเท่าไหร่หรือเพคะ หนึ่งในหญิงสาวถามขึ้น ยี่สิบปี ฮวาเฉินตอบ เมื่อตอบเสร็จ คำถามถัดมาก็ถามขึ้นต่อ แทบจะในทันที พระชายาเป็นบุตรสาวบ้านไหนหรือเพคะ บิดาข้าแซ่ฮั่ว ชื่อเสียนคัง หญิงสาวตอบ ฮั่วเสียนคังอย่างนั้นหรือ ข้านึกว่าเขามีบุตรสาวคนเดียวเสียอีก ผู้ถามหันกลับไปคุยกับคนข้างๆ เหมยเหยาเป็นน้องสาวของข้าเอง พอดีว่าข้าไม่ค่อยชอบออกนอกบ้าน ฮวาเฉินรีบอธิบาย ตั้งแต่วันงานเลี้ยง นางกับสามีก็ตกลงกันว่าจะใช้ข้ออ้างเช่นนี้ รวมถึงเรื่องที่นางดีใจที่จะได้แต่งงานกับเขาจนเข่าอ่อน ยืนไม่ไหวด้วย หลงตัวเองเกินไปแล้ว อา มิน่า หม่อมฉันถึงไม่เคยเห็นพระชายามาก่อนเลยเพคะ อืม ฮวาเฉินยิ้มกลบเกลื่อน กว่านางจะโกหกได้ โดยไม่ก้มหน้าก้มตา ด้วยความรู้สึกผิดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย หญิงเยี่ยบอกว่าสิ่งนี้คือการโกหกที่ดี จึงไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด แต่ว่าการโกหกมันก็ไม่ดีทั้งนั้นไม่ใช่หรือ ผิงอ๋องเป็นคนอย่างไรหรือเพคะ อีกคนถามขึ้นมาด้วยความสนใจใคร่รู้ อยากรู้ว่าเหตุใดคนตรงหน้าถึงได้แต่งกับคนที่ได้ชื่อว่าเย็นชาหน้านิ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าลือกันในหมู่พวกนางทีเดียว ว่าสาเหตุที่เขาไม่ได้แต่งงานสักที ก็เพราะไม่มีเด็กสาวหรือหญิงสาวคนไหนยอมแต่งงานด้วย เป็น ฮวาเฉินไม่แน่ใจว่าจะตอบคำถามอย่างไรดี เป็นคนที่อบอุ่นมาก อุ่นจนร้อนเลยทีเดียว คำตอบของพระชายาทำให้หญิงสาวคนอื่นตั้งใจฟัง นี่เป็นข้อมูลใหม่ที่พวกนางไม่เคยรู้มาก่อน เกี่ยวกับผิงอ๋องหยินเยี่ย ข้อมูลนี้มาจากปากของคนข้างเตียงเลยทีเดียว แม้ว่าเขาจะชอบทำหน้านิ่งๆ แต่ที่จริงแล้วเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วรอยยิ้มของเขาก็อบอุ่นราวกับแสงตะวัน ในระหว่างที่ตอบคำถาม ใบหน้าของฮวาเฉินก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่บ่งบอกว่านางมีความสุขมากจริงๆ ฮ่า ผิงอ๋องกับพระชายาคงจะรักกันมากเลยนะเพคะ อา ก็คงจะเป็นเช่นนั้น พระชายาสาวเขินอายขึ้นมาเสียอย่างนั้น พี่หวี่หลง ท่านมาสายมากเลยรู้หรือไม่ เสียงของหวี่หลินดังมาจากด้านนอก แต่ข้าก็มาแล้วนี่ ตาแก่นั่นไม่ยอมปลุกข้าเลยนะสิ หวี่หลงเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับห่อผ้าขนาดเล็ก นี่ของเจ้า เก็บให้ดีๆเล่า นางยื่นห่อผ้านั้นให้แก่ฮวาเฉิน ขอบคุณพี่หวี่หลง ฮวาเฉินยิ้มกว้าง จะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าของด้านในคือสิ่งใด เซียงเซียวเอาไปเก็บไว้ในรถม้า และอย่าให้ใครรู้ พอถึงจวนแล้ว เอาไปเก็บในที่ที่ท่านอ๋องมองไม่เห็น หญิงสาวกระซิบปิดท้าย เพคะพระชายา เซียงเซียวรับคำ รับห่อผ้า แล้วก็ขออนุญาตออกไปนอกห้อง เอาล่ะ วันนี้มาช่วยกันคิดหน่อยเถอะ ว่าจะเชิญใครมาเข้าร่วมงานดี พวกเจ้ารู้หรือไม่ ฤกษ์ดีที่สุดในวันนั้นคือเวลาใด กลางยามอู่ พวกเจ้าคิดดูสิ กลางยามอู่เนี่ยนะ ถึงตอนนั้น ก็คงจะยังประชุมขุนนางกันอยู่เลยกระมัง หวี่หลินเข้ามาก็บ่นยาวไม่หยุด เอาล่ะ วันนั้นสามีข้ากับชาวเอ๋อลาหยุดได้ แม่ทัพหลี่ลาหยุดได้ แต่บุตรชายทั้งสองคนไม่แน่ใจ ส่วนที่เหลือต้องดูเป็นคนๆไป สามีข้าจะหาเวลามาในตอนเที่ยง ส่วนอู่ซีไม่แน่ใจว่าจะมาหรือไม่ อุ๋ยหลงกล่าว จัดขบวนไปรับเจ้าสาวก่อนเที่ยง และกลับมาจัดพิธีคำนับฟ้าดินให้ทันกลางยามอู่ หลังจากนั้น ส่งตัวเจ้าสาวเข้าหอ แล้วก็จัดงานเลี้ยงสุราจนกว่างานจะเลิก พวกเจ้าลองคิดดูสิ ข้าต้องจัดงานเลี้ยงสุราตั้งแต่เที่ยงเชียวนะ ให้เจ้าสาวอยู่ในห้องหอตั้งแต่เที่ยง เพื่อรอเจ้าบ่าวที่จะต้องดื่มสุราไม่หยุดตั้งแต่เที่ยง แล้วคืนแรกจะเป็นอย่างไรกันล่ะนี่ ไม่เอาน่าหวี่หลิน ท่านเอาแต่บ่น เดี๋ยวลูกสะใภ้ก็ตกใจหมดหรอก หนึ่งในหญิงสาวที่รายล้อมทักขึ้น พลางหัวเราะคิกคัก <laughs> เอาล่ะ พวกเจ้าทุกคนรู้จักกับน้องฮวาเฉินแล้วหรือยัง คนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ คือบรรดาท่านหญิงทั้งหลายที่รู้จักกับหวี่หลิน มาตั้งแต่นางยังเป็นองค์หญิงสี่อยู่ ตอนนี้ต่างคนต่างก็แต่งงานกันไปหมดแล้ว พวกนางมีรอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้าเล็กน้อย ทุกคน ฮวาเฉินเป็นพระชายาในผิงอ๋อง ฮวาเฉิน คนนี้ไห่ฮูหยิน เซินฮูหยิน อู่ฮูหยิน เจ้าฮูหยิน หลี่ฮูหยิน อา นางแต่งกับญาติห่างๆของแม่ทัพหลี่น่ะ พวกเราคุยกันบ้างแล้ว จะพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักอีกครั้ง ก็กระไรอยู่ เซินฮูหยินยิ้มตอบ ท่านไม่เห็นบอกเลยนี่ ว่าน้องชายท่านดีขนาดนี้ นางหันไปทางอุ๋ยหลินกับอุ๋ยหลง น้องชายข้าก็ต้องดีอยู่แล้ว หวีหลงหัวเราะในลำคอ คนอื่นล้วนแต่ลือกันไปเองทั้งนั้น เมื่อครั้งก่อนข้าเคยแนะนำลูกพี่ลูกน้องให้คนหนึ่ง ไม่เห็นพวกท่านจะพูดแบบนี้ เจ้าฮูหยินกล่าวขึ้นมาบ้าง ลูกพี่ลูกน้องของเจ้าคนนั้นเป็นพวกพูดไม่หยุด ข้ากลัวว่าหยินเยี่ยจะหูตึงก่อนวัยอันควรนะสิ หวีหลงกล่าวยิ้มยิ้ม แล้วหลานสาวของข้าเล่า อู่ฮูหยินพูดขึ้นบ้าง นางซุกซนเกินไป ถ้าจำไม่ผิด ครั้งก่อนตอนที่เจอหน้ากัน ผมของนางยังมีใบไม้ติดอยู่เลยมิใช่หรือ หวีหลงโต้แย้งต่อ เอาเถอะเอาเถอะ ข้ารู้แล้วว่าพวกเจ้ากันตำแหน่งนี้ไว้ให้ใคร กันเอาไว้ให้ใครหรือ ฮวาเฉินถามคำถามขึ้นมาบ้าง บรรดาหญิงสาวในห้องมองหน้ากันไปมา แล้วก็หัวเราะขึ้นพร้อมกันเสียงดัง นางไม่เห็นจะเข้าใจสักนิด ว่าเหตุใดทุกคนถึงได้หัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน ถึงตอนหลังหวีหลงจะอธิบายให้นางฟังก็ตามทีเถอะ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ